สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม TT MEK Official นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ในการเดินทางมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอ ฝาก กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป เพื่อที่จะแนะนำให้เพื่อนๆ หลายๆ คนอยากมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของผักนะครับเนี่ย ผักที่ผมกำลังจะตัดน่าจะประมาณ อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ผมก็จะมาตัดเท่านี้แล้วนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปตรงนี้บรรยากาศชมบรรยากาศธรรมชาติ ครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาเล่าประสบการณ์ในการเดินทางมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นของผมให้เพื่อนๆหลายๆคน ที่อยาก มาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างผมนะครับ ก่อนอื่นเลย ที่ผมจะได้เดินทางมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนขณะนั้นผมกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นสูงหรือปวสนะครับผม แล้วจังหวะนั้นเขาก็จะมีบริษัทที่ ต้องการเด็กมาฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นเขาก็เลยไปแนะแนวเพื่อที่จะผลักดันให้นักศึกษามาฝึกงานหรือฝึกประสบการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นระยะเวลา 3 ปีนะครับ ขณะนั้นผมก็ยังลังเลผมจะเรียนต่อหรือผมจะมาญี่ปุ่นดีนะครับ พอ ตัดสินใจได้ผมต้อง มาทำงานที่ญี่ปุ่น ขณะนั้นเป็นช่วงโควิดนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น หรือฝึกงานระยะเวลา 3 ปีนะครับ ผมก็เลยต้อง ติดต่อไปทางบริษัทไทนิชิยูโกเพื่อที่จะ มาฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผมก็เลยติดต่อไปทางเซนเซนะครับ พอติดต่อไปทางเซนเซ ถามรายละเอียดข้อมูลในด้าน คุณสมบัติว่ามีคุณสมบัติอย่างไงบ้าง ถึงจะมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นได้นะครับ ผมก็เลย สอบถามไปเรื่อยๆได้รายละเอียดว่า 1 มีลายสักไหมเขาจะถามผมมานะครับว่ามีลายสักไหม อายุเท่าไหร่ ขยันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็จะถามรายละเอียดคร่าวๆแล้วเขาก็จะส่ง ไปสมัครเป็น กระดาษส่งมาทางไลน์ให้ผมนะครับ เพื่อที่จะให้ผมกรอกและส่งมาให้เขา เขาจะได้เอาเอกสารนี้ ไปให้นายจ้างที่ประเทศญี่ปุ่นได้ดูว่าคนนี้มีคุณสมบัติอะไรบ้างอย่างไรบ้างนะครับ พอได้เอกสาร นั้นเสร็จเขาก็จะเลือกว่าคนนี้คนนี้คนนี้มีลักษณะแบบไหนนะครับ นายจ้างเขาก็จะเลือกคีย์ไว้ว่าคนนี้คนนี้อยู่ฟาร์มนี้ฟาร์มนี้นะครับ หรือ อีกอย่างหนึ่งนะครับเราต้องไปสัมภาษณ์ พบหน้ากับนายจ้างระหว่างเราอย่างนี้เราก็สัมภาษณ์กันถามกันนะครับว่าทำอะไรอยู่ปัจจุบันทำอาชีพอะไรพ่อแม่ทำอาชีพไหนเป็นยังไง ทำไมถึงมาทำงานที่ทำไมถึงอยากมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผมเลยก็ ไม่ได้ไปสัมภาษณ์นะครับ ผมได้ยินเพื่อนนะครับที่เล่าว่าเขาถามอะไรบ้างที่สัมภาษณ์ เขาก็สัมภาษณ์เรื่อง ลักษณะ นิสัยเรานะครับว่าเป็นอย่างไรทนต่อสภาพแวดล้อมหนาวร้อนไหมนะครับซึ่งขณะนั้นผมได้ผ่าน การฝึกงานที่ประเทศอิสราเอลมา1 ปีแล้วนะครับผมเขาก็ ตัดสินใจไม่ยากนะครับว่าเขาจะเลือกใครนะครับ ในขณะนั้นก็ ผมแค่ส่งใบสมัครไปนายจ้างเขาก็เลือก ผม ว่า คนนี้นะจะเอาคนนี้เพราะว่าคนนี้ฝึกงาน มาจากอิสราเอลผ่านประสบการณ์อะไรหลายๆอย่าง ซึ่งมีความอดทนได้สูงนะครับ เขาก็เลือกผมมา พอเลือกผมมาแล้ว เซนเซเขาก็จะโทรติดต่อมาทางผมว่า ผ่านแล้วนะบินเดือน9บินเดือน9มาเรียนเดือน 7นะครับผมประมาณเดือน7เริ่มเรียนภาษานะครับ แล้วช่วงนั้นผมก็กำลังจะ จบการศึกษานะครับพอดีพอผมจบการศึกษาพอดีปุ๊บเข้าจังหวะอะไรทุกอย่างเป๊ะๆพอเดือน7ปุ๊บผมก็ดำเนินการ ไปเรียนภาษาแล้วระยะเวลาประมาณ3 เดือนแล้วมั้งครับถ้ารวมที่เขาเลื่อนเพราะว่าเป็นช่วงโควิดด้วย เขาก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปประมาณเดือนพอผมได้บินจริงๆเดือน10นะครับ เดือน10วันที่5ปกติแล้วตามสัญญาผมจะได้บินประมาณ วันที่5ของเดือน9นะครับ แต่เขาเลื่อนมาอีกเดือนหนึ่งผมก็เลยได้ เรียน3 เดือนนะครับ บางคนเขาอาจจะได้เรียนแค่ อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์ขึ้นอยู่กับ ว่านายจ้างทางนี้ต้องการ แรงงานด่วนหรือไม่นะครับ อย่างเช่นเพื่อนผมเหมือนกันครับมาเรียนได้2 อาทิตย์ ปุ๊บ ถือว่าเป็นความโชคดีของเพื่อน ที่ได้บินพร้อมผมในขณะที่ผมเรียนมา3 เดือนเพื่อนมาเรียนอีก2 เดือน เฮ้ย2 อาทิตย์โทษทีครับ2 อาทิตย์นี่ได้บินพร้อมผมโอ้โห เราก็รู้สึกว่าเฟลกันเอ้าเราเรียนมาตั้ง3 เดือนทำไมเพื่อนมาเรียนแค่2 อาทิตย์ถึงได้บินอันนี้ขึ้นอยู่กับนายจ้างว่าจะต้องการแรงงานขนาดไหนนะครับผม พอเรามาเรียนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จในระยะเวลาการเรียนนะเขาก็จะเรียนตั้งแต่ พื้นฐานจนถึง การสื่อสารอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเขาก็เรียนในการเขียนอ่าน ประมาณนี้ก็ถือว่ายาก ถามว่ายากไหมยากสำหรับผมนะครับ พอเรียนไปเรียนมาโคตรปวดหัวเลยนะครับภาษาญี่ปุ่นเนี่ย เรื่องภาษาไม่เป็นไรครับผมไม่ขอพูดดีกว่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้เรียนเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็พอผมเรียนเสร็จแล้วนะครับ พอใกล้จะถึงกำหนดบินเขาก็จะให้ไปตรวจสุขภาพ ตรวจสุขภาพนี่ผมจำไม่ได้นะรายละเอียดว่ามีอะไรบ้าง อย่างเช่นผมจำได้ก็ตรวจสายตา ตรวจ โรคติดต่ออะไรนี่แหละครับผมจำไม่ได้ พอเราตรวจผ่านอะไรทุกอย่างเราก็จะได้กลับบ้าน เพื่อที่จะไป เตรียมของเพื่อที่จะบิน พอเราได้บินแล้วเราก็ ไม่ได้อะไรมากนะครับเราเตรียมของเตรียมอะไรปุ๊บเราก็ รอกำหนดบินขึ้นเครื่องอะไรตามปกติ ซึ่งเอกสารอะไรเขาทำให้หมดเรารอแค่เซ็นชื่ออย่างเดียวนะครับ พอเราได้บินแล้วเราก็บินมาถึงประเทศญี่ปุ่น บินมาถึงประเทศญี่ปุ่น ถึงวันแรกเขาก็จะมี ทางโรงเรียนสอนภาษาหรือวัฒนธรรมของญี่ปุ่น มารับผมที่สนามบินนะครับเราไม่ต้องห่วงนะครับเขาก็จะมาถามชื่อเราเขาเห็นเราอย่างนี้เขาก็จะรู้แล้วคนนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะประมาณนี้นะส่วนสูงเท่านี้เขาก็จะรู้แล้วว่าเราเป็นคนแบบสไตล์ไหนเขาก็จะเข้าไปถามเราว่าชื่อนี้ชื่อนี้มาจากนี่ใช่ไหม ผมก็ได้ตอบว่าตัวนี้แล้วเขาก็จะรับผมไป ที่โรงเรียนสอนภาษาปุ๊บ เราก็จะเรียนภาษาเขาก็จะสอนพวก พื้นฐานในการแนะนำตัวหรือไอซัสึเหมือนแนะนำตัวเองว่าควรทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะเวลาอยู่กับคนญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นนี่เป็นประเทศที่ มีความ ละเอียดอ่อนมากเลยนะครับแบบ ความอะไรล่ะ เหมือน ว่าแบบให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ เรามาถึงเราก็ต้องสวัสดีแนะนำตัว เวลาเราจะออกจากห้องเราก็ต้อง อะไรล่ะขออนุญาตออกจากห้องนะขออนุญาตเข้าห้องนะ คนญี่ปุ่นก็ต้อง ยอมรับนะครับว่าเขา ใส่ใจทุกรายละเอียดมากเลยครับ พอผมเรียนเสร็จ1 เดือนแล้วผมก็ได้เดินทางมาทำงานที่ ฟาร์มนะครับ ตอนผมเรียนภาษาผมก็เรียนอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง ซึ่งจังหวัดนั้นก็จะเป็นจังหวัดชิบะ พอผมมาทำงานผมก็จะมาอยู่จังหวัดอิบารากินะครับผม พอผมมาทำงานแล้วมันก็ ทำงานเหมือนปกติแหละครับ นั่งตัดผักเหมือนที่ทุกคนเห็นแหละครับก็ไม่ได้มีอะไรมาก เขาก็จะสั่งงานสั่งอะไร ก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับฟาร์มผม เงินเดือนก็ถือว่า พอตัวอยู่นะครับ ฟาร์มอื่นอาจจะได้น้อย ได้เยอะมีหมดนะครับผม แต่ละฟาร์มก็ลำบาก มันก็ เหมือนว่านะครับแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน พอผมมาทำงานเรื่อยๆผมก็เริ่มที่จะ ค่อยๆพัฒนาการอะไร ต่างๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากมาทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนได้ลองค้นคว้าข้อมูล ในตามเพจนะครับ ตามเพจเราก็พิมพ์แค่ว่าโรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่น นะครับ เขามันก็จะเด้งขึ้นตามเพจเลยนะครับว่าโรงเรียนนี้โรงเรียนนี้โรงเรียนนี้ ที่ผมมานะครับผมจะมาในนามโรงเรียนสอนภาษา ไทนิชิยูโกหรือโรงเรียนสอนภาษาคอนว่านะครับผมลองไปพิมพ์ดูในเพจนะครับมันจะขึ้นเลย หรือผมมีเพื่อนเพื่อนมาในโรงเรียนสอนภาษาเซน หรือโรงเรียนสอนภาษา ซากุระนะครับผมอันนี้คือบริษัทเชื่อถือได้นะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางมามันก็ต้องไปอบรมที่ อะไรกรมแรงงานนะครับผม ประมาณ ครึ่งวันหรือ1วันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันมาแบบถูกกฎหมายดีกว่าครับ ถ้ามาแบบผีน้อยในญี่ปุ่นมันก็ การใช้ชีวิตมันยากนะครับ พอถ้าเขาจับเราได้เราก็โดนตัดสิทธิ์ กี่ปีอะไรประมาณนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับโดนตัดสิทธิ์ไม่สามารถเข้าประเทศญี่ปุ่นได้ถ้าเรามาแบบถูกกฎหมายเราก็มีโอกาสที่จะมาทำงานได้หลายที่ พอเราฝึกงานจบ3ปีนี้แล้วเราสามารถที่จะย้ายไปที่อื่นได้นะครับ หรือเราจะอยู่เป็น10ปี30ปีอะไรนี่ก็ได้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นนะครับผมสำหรับใครหลายๆคนซึ่งคอมเมนต์ถามผมมามากเลยว่า มาทำงานที่ญี่ปุ่นอย่างไร นะครับ ก่อนก็ต้องทำใจก่อนนะครับว่าการมาทำงานที่ญี่ปุ่น สำหรับหลายๆคน เขาอาจจะ มีคู่แข่งเยอะนะครับ บางคนก็อยากมาอีกคนก็อยากมาอย่างนี้เขาก็มาสัมภาษณ์ วันเดียวกันอย่างนี้ก็ประมาณ 10-20 คน เขาอาจจะเอาคนเดียวหรือเขาอาจจะเอา5คนอย่างนี้เราก็ต้อง รอนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะเลือกมาเยอะๆแต่ละครั้งเขาเลือกเยอะแน่นอนครับไม่ว่าจะโรงงานสายเกษตร สาย เชื่อม ก่อสร้างอะไรเยอะแยะครับเขาเปิดรับสมัครญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นประเทศที่เปิดโอกาสให้คนไทยมาทำงานก็เยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งที่ผมมานี่โอ้โหผมเจอคนไทยเยอะมากเลยครับญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ มีคนไทยเยอะ นะครับ ก็ฝากให้เพื่อนๆที่อยากมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นก็ พยายามติดต่อทางบริษัทนะครับ สอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการนะครับ ผมขอพูดเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นก่อนนะครับผม ก่อนที่จะจบคลิปให้เพื่อนๆได้ฟังก่อนนะครับว่าการมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น ค่าใช้จ่ายของผมนะครับ ผมมานี่ผมหมด ประมาณ 180,000 บาทนะครับผม อันนี้คือค่าใช้จ่ายให้ทางบริษัท คือผมก็ไม่มีเหมือนทุกคนนะครับ ผมก็ต้องไปกู้ ธกส.เพื่อที่จะมาจ่าย ให้บริษัทนะครับ หรือ เราอาจจะมีแล้วเราก็เอาไปจ่ายบริษัทนะครับ เราอาจจะเอาโฉนดเอาอะไรไป อะไรล่ะค้ำ หรือมันมีวิธีหลายอย่างนะครับ อย่าเพิ่งกังวลสำหรับใครที่กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ ไปติดต่อสอบถามทางบริษัท บริษัทก็จะมีแนวทางให้เราเลือกเสมอครับ อย่าไปกลัว พอค่าใช้จ่ายอะไรนี่ปุ๊บ ค่าใช้จ่ายนี่ 180,000 บาทนี่คือ ค่าดำเนินเอกสารค่าเครื่องบินค่าอะไรต่างๆนะครับ ค่าตรวจโรคนี่จะเป็นของเรา ตรวจโรคนี่จะเป็นตรวจ2ครั้งนะครับ ครั้งละ 3,000 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ครั้งละ 3,000 พอเราตรวจโรคเสร็จแล้วเราก็ เอาหนังสือนั่นเพื่อที่จะยื่นไปทาง สถานทูต ญี่ปุ่นในประเทศไทยนะครับ เขาก็จะมีบริษัทเขา ดำเนินการให้ทุกอย่างครับ เราแค่รอเซ็นชื่อกับทำพาสปอร์ตอะไรเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อย มันก็ไม่มีอะไรครับ เราแค่ทำเองก็พาสปอร์ต ตรวจสุขภาพแค่นั้น รอแค่เซ็นชื่อกับเซ็นสัญญาจ้าง นะครับ ก่อนที่จะเซ็นสัญญาจ้างเราต้องดูว่าค่า เงินเดือนต่อเดือนนี่มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราได้เงินเดือนไม่ตรงตามที่ เราเซ็นสัญญานี่เราสามารถติดต่อสถานทูตไทยในญี่ปุ่นได้นะครับ ว่าเราไม่ได้ตาม กำหนดที่เราเซ็นสัญญานะครับ เราสามารถฟ้อง อย่าไปกลัวครับ ถ้าเราไม่ได้ความยุติธรรมอย่างนี้เราก็ ต้อง ไปยื่นสถานทูตครับ สถานทูตเขาไม่ได้เอานายจ้างหรอกครับ เขาเอาที่คนฝึกงานนะครับ ผมเคยมีกรณีหนึ่งที่อยู่เพื่อนผมนะครับ ในกรณีหนึ่งเขาไม่มีวันหยุด เขาโทรติดต่อไปทาง สถานทูตเลยนะครับ เพราะว่าเขาเคยติดต่อ องค์กรหรือบริษัท ในญี่ปุ่นที่ดูแลเรา เขาไม่สามารถพูดกับนายจ้างได้ว่า คือสมมติว่าเพื่อนผม อยากหยุดแต่องค์กรไม่สามารถที่จะไปพูดกับเกษตรกรได้ เขาก็เลยเพื่อนผมก็เลยต้องไปติดต่อกับสถานทูตเพื่อที่จะให้สถานทูต มาคุยกับบริษัท แล้วบริษัทก็จะคุยกับพ่ออีกทีนะครับ ไม่งั้นทาง สถานทูตเขาก็จะคุยกับ เจ้าของสวนหรือนายจ้างเรา โดยตรงเลยครับเขาก็จะต่อว่าทำไมทำแบบนี้มันมีกฎหมายที่จะคุ้มครองแรงงานนะครับ อย่าไปกลัวนะครับผม ก็ สำหรับใครที่อยากมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งหา เพจไม่เจอผมจะทิ้งไว้ในใต้ลิงก์ข้างล่างนะครับผม วันนี้ผมก็มาแนะนำให้เพื่อนๆฟังได้เจ็บคอแล้วครับช่วงนี้บรรยากาศหนาวครับสำหรับใครที่รับชมก็ฝาก กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ผ่านกดนะครับ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม 10,000 คนแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตาม ที่รับชมด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณและขอสวัสดี ไปเพียงเท่านี้ครับ